อะไร
สวัสดีค่ะหนูจะไปชมสวนดอกไม้ค่ะไปไปกันเลย นี่นี่กบค่ะแพนด้าค่ะนี่นี่เป็น เป็น เป็นสวน ที่มันเป็นเด็กคือเหรอ มันคือไม้ไม้ มันคือชิกนะ มัน ไม่มีหนามน่ะ ได้ ดอกสีส้มนะคะดอก เออ เดี๋ยวมา ไปสวนอื่น ดีกว่า นี่ นี่เป็นไม้ไม้ แล้วก็นี่เป็นดอก
อืม
แล้วก็ นี่เป็นหญ้าสวน มัน มันแดงดังกว่าแก่จบ นะคะ แบบนี้คือย่ำย่ำย่ำดอก ไป ไปที่ไหน
มีอย่างจะอู้กัน อู้กะ
อืม
ป้าเราไปดูดอกไม้อีกอีกอะ
อืม
น้องไก่ขี้อะ ไปไปเร็ว ใจใจวิ่งขึ้นบ้านเลยเร็ว วิ่งขึ้นบ้าน ใจ ใจใกล้ถึงละใกล้ถึงห้องน้ำละ